ทำไมงานต่อ teacher ก็เสียงไม่ค่อยมี teacher ต้องการสมาธิ เออ teacher ก็อยากอยู่เงียบๆนิ่งๆ ขอบคุณมากนะเนี่ย พวกเราเงียบกันทุกคนเลยวันนี้ แสดงว่าพวกเรารัก teacher ใช่ไหม เออ ขอบคุณมาก โอ้ยน่ารักมากเลย เออ
พวกเราเป็นไข้เหมือนกัน
เหรอ พวกเราก็เป็นแค่
ใช่ครับ
แต่พวกเราก็ยังสู้ใช่ไหม พวกเราก็ยังมา พวกเราต้องดูแลซึ่งกันและกันเนาะ อ๋อ teacher ก็เป็นหวัดเนี่ยเห็นไหม พูดก็ไม่ค่อยมีเสียง เจ็บคอด้วยเนี่ย
ทั้งมีน้ำมูกผมทั้งมีน้ำมูกทั้งไอ
ทำงานนะคะ อย่าลืมเขียนชื่อนะคะ ลูกเขียนชื่อจริงนะคะ มีคำว่าเด็กหญิงกับเด็กชายด้วยนะ
ค่ะ
ค่ะ
Teacher ค่ะ
ค่ะ จ้ะ แล้วก็ตกแต่งให้สวยๆ มีวาดรูปอะไรลงไปข้างๆด้วยก็ได้นะคะ ใบงานเราจะได้มีชีวิตชีวา นะ มีสีสันสดใสนะคะ จ้า โอ้ยน่ารักจังเลย เงียบตั้งนานแล้วเนี่ย พ่อแม่ต้องดีใจแน่ๆเลยครู teacher ยังดีใจเลยอะ daddy กับ mommy อยู่ที่บ้านจะต้องปลื้มที่สุดเลยเนาะ ทำงานไปนะคะ
ผมว่า เหมือนว่าเราเป็นของเรา
จ้า
ว่าทำไมเด็กเงียบจัง